กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ ผมนายสมคิดเชื้อคงพรรคเพื่อไทย จากอุบลราชธานี ก็ วันนี้มาพูดเรื่องญัตติด่วนด้วยวาจา ก็คือเรื่องน้ำท่วม ผมเองเนี่ยอยู่อุบล อย่างที่ทราบ ก็คือท่วมหนัก จุดอ่อนของอุบลก็คือว่า เมืองอุบลรองรับน้ำจากทั่วทุกทิศ ไม่ว่าจะมาจากน้ำชี ที่เริ่มต้นมาจากชัยภูมิผ่านขอนแก่นผ่าน ร้อยเอ็ดสารคามยโสธรแล้วก็มาลงที่อุบล แม่น้ำมูลก็ลงที่อุบล คือสรุปแล้วน้ำสาขาต่างๆนั้นมาอุบล สุดท้าย ก็เป็นแหล่งรองรับถามว่า มันเพิ่งเกิดเหรอไม่หรอกครับท่านประธาน ท่านประธานก็เคยไปอุบลมันเกิดมานานแล้วมันเกิดมาทุกครั้งน้ำท่วมปีศูนย์เก้าปีสองหนึ่งก็แต่ว่าหนักแล้วปีหนึ่งเก้าปีหกสองปีมันก็ท่วมมาตลอด แต่ก็แปลก พอท่วมมาแล้ว มันก็มาอยู่อย่างนั้นแล้วก็ต่างคนต่างสุดท้ายก็บอกว่าเอ้ามันท่วมอีกปีหกสองก็ผมเนี่ยอยู่กับมาตรการการปกครองท่านประธาน ก็เชิญท่านผู้ว่าเชิญกรมชลประทานเชิญทุกหน่วยงานมา มีแผนมีอะไรเรียบร้อย จะแก้หนึ่งสองสาม แต่ว่า มันก็อย่างที่เห็นผมมีภาพน้ำท่วมอย่างน้อยๆเดี๋ยวท่านประธานอาจจะไม่เห็นขอภาพหน่อยนะครับภาพน้ำท่วมเมืองอุบลเนี่ย ถ้าท่านประธานก็เข้าใจว่าพูดเห็นตามสื่อ แต่ว่าผมมีภาพมาฝากท่านประธานแล้วก็เพื่อนสมาชิกว่ามันท่วมยังไงมันถึงขนาดไหน เชิญเลยครับ คือเรื่องเรื่องน้ำท่วมเนี่ยมันถามว่านี่ไงครับที่อันนี้อยู่ตำบลโนนกาเลนอำเภอสำโรงแรกๆอยู่ริมห้วยขยุง ถัดมาอีกฮะภาพถัดมาเลยครับเรากำลังไปดู กับนายอำเภอกับนายกอบตซึ่งได้ประสานกันไว้ถัดมาอีกครับ เนี่ยเป็นภาพรวมใหญ่ของแหล่งอำเภอวารินเขตสสกิจธัญญาสสเปิ้ลเลย ในบริเวณนั้นเต็มไปหมดเป็นพันๆหลัง อีกทีครับภาพอีกทีครับ นี่มิดหลังคาท่านประธานนะ มิดหลังคา อีกภาพครับ แสดงว่าหมดแต่เรื่องนี้เนี่ยขอเรียนว่า มันเกิดมาตลอดแต่เราไม่แก้ปัญหา แล้วสิ่งที่เห็นได้ชัดนะครับท่านประธานนะไม่รู้ใครรับผิดชอบ โยนไปทั้ง ทั้งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตทั้งจังหวัดทั้งอำเภอทั้งกรมชลประทานสุดท้ายมีแต่ข้อมูลบอกว่าไม่เป็นไรเอาอยู่ ผมกับคณะนี่ไปประชุมที่สำนักงานชลประทานดูแล้วก็บอกไม่เป็นไรไม่เป็นไร แหล่งน้ำท่วมเนี่ยในอุบลมันท่วมนี่อย่างภาพที่เห็นเนี่ยแหละครับมันเต็มไปหมดนะครับนี่บริเวณหาดคูเดือเป็นน้ำสองสายมาเจอกันทั้งมูลน้อยทั้งแม่น้ำมูล เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ก็เห็นได้ชัดว่าถามว่ารู้ไหมว่ามันจะท่วม ทางทางกรมชลประทานกับทางจังหวัดนะครับบอกว่าเอาอยู่ สุดท้ายอีกอาทิตย์หนึ่งเอาอยู่ไหมล่ะครับ มีคนบอกว่าจังหวัดอุบลพร่องน้ำช้าไปก็ไม่ฟังเขา การไหลต่างๆเนี่ยผมก็เชื่อว่ามันก็เป็นธรรมชาติแก่งสะพือแก่งตะนะ แล้วก็มี อีกอย่างหนึ่งก็คือเขื่อนปากมูลก็เป็นสาเหตุหนึ่งเหมือนกัน ในการที่ทำให้น้ำท่วม นั้นเวลาที่ ที่มันท่วมแล้วเราก็พูดกันแต่ท่วมๆแล้ว ฝ่ายบริหารฝ่ายนายกฝ่ายรัฐมนตรี ก็ไปเยี่ยมไปเยียวยาไปแจกของ ถุงยังชีพผมไม่อยากเห็นแบบนี้ เอาให้มันชัดแล้วไปจะแก้ยั่งยืนยังไงวิธีแก้มี ผมเรียนนะครับน้ำเนี่ยมันไม่ได้มากกว่าเดิมดอกเกิดมาเท่าไหร่ผมอายุประมาณนี้น้ำก็เท่าเก่านั่นแหละแต่ปัญหาคือคนไปอยู่แทนน้ำ ถามว่าเวลาจะสร้างบ้านจัดสรรจะทำถนนหนทางคุยกันบ้างไหมกรมทางหลวงกรมโยธาธิการกรมชลประทาน บ้านจัดสรรบางแห่งก็ไปปิดทางน้ำ ทุกอย่างเนี่ยไม่ได้ประสานกันเลยต่างคนต่างทำเรียกว่าเล่นดนตรีคนละวงหาเจ้าภาพไม่เจอ พอชลประทานจะปล่อยน้ำก็บอกให้ปล่อยไม่ได้ปล่อยไม่ได้เดี๋ยวจะไม่มีน้ำการเกษตรการไฟฟ้าฝ่ายผลิตก็ต้องรอคณะกรรมการอะไรไม่รู้กว่าจะปล่อย เขื่อนอุบลรัตน์ก็เหมือนกันตอนที่ผมไปก็บอกว่าเหลืออีกจอยอีกเจ็ดร้อยล้านลูกบาศก์เมตร ไม่ท่วมเอาอยู่อีกอาทิตย์ครึ่งมาเรียบร้อยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเรื่องนี้แสดงว่ามันอยู่ที่การบริหารจัดการน้ำมันอยู่ที่หน่วยราชการต่างๆที่จะเข้าบริหารต้องไม่ต่างคนต่างทำ ต้องทำร่วมกัน ท่านประธานนะหาเจ้าภาพไม่เจอ กรมทางหลวงก็บอกฉันไม่เกี่ยว เรื่องนี้เป็นเรื่องนี้กรมชลทางหลวงชนบบอกว่าฉันไม่เกี่ยวเรื่องนี้ชลประทานก็บอกฉันไม่มีหน้าที่ปล่อย สารพัดอย่างที่มันเกิดปัญหาแนวทางแก้ไขผมก็เห็นท่านสุทัศน์เงินหมื่น ท่านผู้อาวุโสจากอำนาจเจริญท่านได้นำเสนอจากประชาธิปัตย์ซึ่งครบถ้วน ทำคลองสาขา ทำแม่น้ำสาขาทำบายพาสน้ำ สารพัดทำไมไม่ทำมันมีแผนมีโครงการ เพื่อไทยเป็นรัฐบาลผมจะทำให้ดูท่านประธานนะ มันไม่ได้ยากเย็นอะไรเลย ปัญหาที่เกิดก็คือว่าเราไม่ทำแล้วเรามาแก้ปัญหาปลายเหตุ พอแก้ปัญหาปลายเหตุความเดือดร้อนคือประชาชน ประชาชนไม่อยากได้ถุงยังชีพไม่อยากได้อะไรหรอกครับเขาไม่เขาอยากไม่ให้น้ำท่วม แล้ววันนี้ ระเบียบราชการกว่าจะสำรวจกว่าจะอะไรเนี่ยยังไม่ได้ไปถึงไหนหรอกครับมังงุมมางาหลายอยู่ เพราะนั้นขอเกินเวลาเล็กน้อยครับท่านประธานครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ